นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป ถึงแม้
เทพเหรอ ขอสายคุณพ่อหน่อย
อิงฟ้า ลูกอยู่ที่ไหน
คุณพ่อไม่น่าทำแบบนี้เลยนะคะ ลุงผาเองกับชาวบ้านพวกนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของเราอะ
พ่อถามว่าลูกอยู่ที่ไหน
ถ้าคุณพ่อยังพอมีเกียรติเหลืออยู่บ้าง ช่วยจัดการคดีของลุงผาเองด้วยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อได้ในสิ่งที่คุณพ่อต้องการแล้วอะ เจอกันที่กรุงเทพค่ะ
อิงฟ้า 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 เทพ ไปสนามบินท่ารถหรือที่ไหนก็ได้ที่อิงฟ้าจะไปได้นะ ฉันต้องการตัวอิงฟ้าภายในคืนนี้
ครับ
ขอโทษนะคะคุณแม่ ที่หนูทำไม่สำเร็จ ลาก่อนผาหลวง
ลุงกำปันอิงฟ้าอยู่ไหน
อ๋อผมส่งลงรถไปแล้วครับ
ส่งที่ไหนลุง
ทางโน้นครับเดินไปโน้น
อิงฟ้า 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 อิงฟ้า
ผาหลวง
อิงฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้า
อิงฟ้าอิงฟ้า
ผาหลวง คุณมาทำไม ให้ฉันไปเถอะ
อิงฟ้า ฟังผมก่อน
ให้ฉันไปเถอะ
ห่างกันคนละฟากฟ้า
ฉันไม่อยากทำให้ใครที่นี่ต้องเดือดร้อนเพราะฉันอีกแล้ว ปล่อยสิผาหลวง
เรายังได้มาพบกัน
ฉันบอกให้ ปล่อยคุณจะมาจับฉันไว้ทำไมอะ
อิงฟ้า
ต่างกันเหมือนดิน
ผาหลวง
และฟ้า
นี่คุณไม่เข้าใจหรือไง
แต่มันก็ไม่
ว่าฉันไม่อยากรู้สึกผิดมากไปกว่านี้อีกแล้วอะ
สำคัญ
ให้ฉันกลับกรุงเทพเลยนะ
ถ้าหากเธอกับฉัน
จะมาห้ามฉันทำไม ฉันไม่เข้าใจคุณจะมาห้ามฉันทำไมปล่อยสิปล่อยสิ
คือคู่กัน และคำอธิษฐาน
ปล่อย ปล่อย
จะกลายเป็นจริง
ปล่อยสิฉันบอกให้ปล่อย
เพราะนี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป ถึงแม้ต้องเจอพายุกระหน่ำฟ้าดินจะสลาย ไม่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หวั่นไหว
ว่าผมตามหาคุณทำไม
สิ่งใดก็ไม่อาจขวาง
แต่ผมแค่อยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ผิดคุณไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ของเรา
อิงฟ้า คุณสามารถอยู่ที่นี่ได้ ตราบเท่าที่คุณต้องการ
ห่างกันไกลสักแค่ไหน จะตามจนได้พบเธอ และบอกให้เธอได้รู้ ว่าฉันคือคู่ของเธอ เมื่อเธอกับฉัน นั้นรักกัน และคำอธิษฐานจะกลายเป็นจริง เพราะนี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป ถึงแม้ต้องเจอพายุกระหน่ำฟ้าดินจะสลาย ไม่หวั่นไหว สิ่งใดก็ไม่อาจขวาง รักของเรา
เอ้า ไอ้จุก ไอ้จุก ไอ้จุกเป็นไรเปล่า เฮ้ยไอ้จุกเจ็บไหมเนี่ย
เอ้ย เอาลองน้ำเปล่าทำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จุกเป็นไรเปล่าแล้วเปล่าทำอะไร
ผมไม่ได้ขโมยหน้าไม้มานะ
หน้าไม้อะไร
ผมกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับจ่าไปนะครับ
โดยเฉพาะไอ้ พ่อมันเนี่ยดูไม่ได้
<laughs> มันคิดผิดที่มายุ่งกับฉัน <laughs> เออเอาดิผัดเปิดพวกนี้กินเข้าไปสิวะสมพงษ์ไม่ต้องห่วง
ครับ
เออ
เฮียเฮง
แกทำดีมาก ฮะ
หมู่เฮาเจ้าว่าหมอไม่ได้ทำพิษหมอถูกใส่ร้ายครับ
เอาละครับเอาละครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ ที่เราต้องจับตัวหมอไว้เนี่ยก็เพราะว่าเรามีหลักฐานและพยานบ่งชี้ว่าหมอเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ก็ได้นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ป่าไม้คนนั้นเป็นพยานไม่ได้ครับ
หมายความว่าไงครับ
ผมมีหลักฐานสำคัญ ว่าใครอยู่เบื้องหลังการฆ่าในครั้งนี้ครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ผู้ตาย คือผู้ที่รู้ความลับของเสี่ยเฮงกับพวก เรื่องลักลอบตัดไม้ และเขากำลังเตรียมรวบรวมหลักฐานเพื่อเตรียมจับเสี่ยเฮงครับเสี่ยเฮงเลยสั่งฆ่าเขาและโยนความผิดให้พ่อผม และนี่ก็คือรูปตอนที่เสี่ยเฮงส่งเงินให้กับพยานเท็จคนที่ปรักปรำพ่อผม ในตอนที่พ่อผมถูกจับ และพยานเท็จคนนี้ ก็คือคนที่ยิงเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตายครับ
แล้วอาวุธนั่น
นายสมพงษ์ในป่าไม้ใจชั่วเนี่ยมันหลอกให้เด็กไปขโมยหน้าไม้ที่บ้านผม เพราะเขาได้รับการว่าจ้างจากใครสักคนที่ต้องการปรักปรำพ่อผม โดยการทิ้งหน้าไม้ไว้ในที่เกิดเหตุครับ และเขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเสี่ยเฮง